ล้อชมพูอมม่วง ตัวนี้เป็นล้อตรงรุ่นของ Lead 125 นะคะ ประมาณนี้ ชมพูอมม่วงเออฉ่ำๆแล้วก็ช่างมีเช็ค 19 รายการให้นะคะ ว่ารถพี่เขาจะมีแบบ เกินอะไรบ้างผิดปกติตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเอาประมาณนี้ ชุดสีประมาณนี้ เรามาดูกันว่าใส่กับสีชมพูม่วงจะเข้ากันไหมนะคะ ไป เสร็จแล้วนะคะกับ Lead สับล้อสีชมพูอมม่วงนะคะ นี่เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลย แล้วก็โปรสับล้อเดือนนี้นะคะ Lead Giorno นะคะ อยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ แล้วก็สีล้อทุกรุ่นนะคะ ทางร้านรับทำทุกรุ่นนะคะลองเข้ามาดูสีจริงที่หน้าร้านก่อนก็ได้นะคะ ที่หน้าร้าน BBikeShop แล้วก็ถ้าใครสนใจจองสีนะคะ inbox ได้เลย